สวัสดีค่ะมื้อนี้มาศรีสะเกษเด้อค่ะเด้อ ศรีสะเกษดอกลำดวน ศรีสะเกษศรีสะเกษศรีสะเกษเพชรบ้านแพง มาเที่ยวศรีสะเกษอิหยัง ฮะ มันมีห้องน้ำอยู่บ่ บ่ฮู้คือกัน
ว่าจะถามเขาเสื้อส้มเนี่ยรักกันยาง
เจ้าหน้าที่เขาอยู่ สะพานขาว สวนหย่อมสะพานขาวศรีสะเกษจ้า อุ้ยรถไฟรถไฟผลรถไฟบุบบับบุบบับบุบบับ คือว่าถามเขา อุ้ยม่วนคักเลย กิโนม่วนคักแล้วกิโนน สะพานขาวศรีสะเกษได้อจ้าเด้อ สะพานขาว สวนหย่อมทางสะพานขาวศรีสะเกษ สามหนุ่มนี่สิไปไสกันเล่นขี่บักขี่บักม้าก้านกล้วย <laughs> สามหนุ่มขี่ม้าก้านกล้วย พาเบิ่ง น้ำห้วยสำราญ น้ำห้วยสำราญสะพานขาว น้ำมันก็บ่หลายปานใดดอก น้ำมันบกกับตัวนี่ ห้วยสำราญ สะพานขาวศรีสะเกษ เอาเปียกตัวนี้กำลังสิย้อนดาก